ถ่ายเลยนะ
นี่ต้องใช้กาวล้างกาวออกก่อน ไม่งั้นมันจะติดไม่สนิท ใช้กาวทำความสะอาด เขาเรียกว่าเกลือจิ้มเกลือ จริงๆไม่ไม่ต้องใช้กาวเช็ดกาวก็ได้ บางช่างเขาก็ลงกาวทีเดียว แต่มันติดไม่สนิทเนี่ยมันจะเป็นแดงๆเงี้ยเนี่ย อันนี้ต้องมือนิ่งๆนะ เช็ดทิ้งไปเลย แล้วก็ลงกาวจริง นี่ลงกาวจริง อย่าลงหนาถ้าลงหนาไม่ติดลงบางๆ เวลาลงกาวอย่าเพิ่งรีบๆทำเดี๋ยวกาวมันตาย กาวตายหมายถึงว่ากาวมันจะจะแข็งตัว ต้องรีบทำ อย่าให้มันเยอะเยอะก็เอาออก อันนี้ใส่อันนี้ก็วาง นี่ก็ทำทำนองเดียวกัน ใช้กาวขัด แทนเครื่องนี้
สีแดงกับพี่เบียร์นะครับขอเพลงใจผมมารักคุณให้ป้ามาลัยพี่จ๋าและก็ป้าบนด้วย นะกิจกรรมดีตอนนี้รออยู่แล้วนะครับตอนนี้ทีมงานโทรกลับสดๆเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะตอนนี้รู้สึกว่าพร้อมแล้วนะครับของรางวัลจะเป็นอะไรมาลุ้นพร้อมๆกันตอนนี้สายพร้อมอยู่แล้วด้วยสดๆเลยนะครับนี่เป็นการโทรกลับแบบสดๆเลยนะครับใครอยากเล่นเกมอย่าลืมด้วยนะครับพิมพ์ เอส พี เป็นวรรคตามด้วยชื่อและจังหวัดที่คุณอยู่ส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า คนนี้เป็นใครมาดูครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อย่าลูบครั้งเดียวลูบหลายครั้งเพื่อการจะได้กัดพื้น
น้องหมวยเหรอ น้องหมวยโทรจากที่ไหนครับผม
ถ้าแบบว่าเราลูบครั้งเดียว
กองเมืองเก่าของเราเจกอง
กาวไม่กัดพื้น
น้องหมวยฟังโอเคลูกทุ่งมาไม่เคย
โอเค
เคยฟังจะเข้าใจกติกาอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่สีแดงบอกของรางวัลรอบนี้ก่อนของรางวัลเป็นอะไรขอแรนดอมครับ
นี่ส้นที่ถอดออก ไปไหนละ ใส่ถอด
รอบนี้เป็นกิฟต์เซตน้องอยู่ไหมฟังโอเคลูกทุ่งอยู่ไหมครับผม
ส้นตัวเนี้ย ลูกค้าไม่ชอบ ชอบดำล้วนๆ ถอดออกใส่ส้นใหม่ ใส่อย่างนี้
เออฟังทางหู เอาเอาเอา
ดูองศาให้ดีถ้า
ถือนี่มือถือ
ถ้าองศาไม่ดี เดินไม่ได้
เอาไปจ่อตู้เย็นให้พี่ฟังหน่อยดิ ตู้เย็นนะ สวัสดีครับ
รอให้กาวแห้งเอาไปใส่ได้เลย
เพลงนี้
ครับ
เสียงพี่ครับมาในชั่วโมงนี้คืออยากถามท่านผู้ฟังครับ ถ้าสมมติแสดงจริงแล้วก็ก็ขอเยอะมากพลทหารหนึ่งก็ขอมานะครับรายงานตัวมาด้วยนะพลทหารหนึ่งตอนนี้อยู่ที่โคอาอยากถามว่าน้อง
เฮ้ยบอกมัน บอกมันเดี๋ยว
มีไม่ได้